สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับ OldBear Channel นะครับ วันนี้เราจะมา ทำอีเวนต์หัวใจของแต่ละคนในหมู่บ้านนะครับ ก็จะจะเริ่มด้วยเพนนีก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ทุกๆสองหัวใจครับ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ ก็มาดูมารับชมกันเลยนะครับ เฮ้อ แล้วฉันจะหยิบจดหมายถึงได้ยังไงเนี่ย จากนั้นเพนนีก็เดินมาช่วยนะครับ เพนนีแบบเป็นคนจิตใจงามอะไรประมาณนี้ เป็นแม่ของลูกนะครับ แบบมาช่วยคนแก่แบบ เฮ้ย หยิบจดหมายไม่ถึงเหรอ นี่ให้ฉันช่วยคุณได้ไหม คุณมุนเนอร์ นี่ค่ะจดหมาย หืม เธอคิดว่าฉันทำไม่ได้หรือไง รอบๆนี้ฉันก็สามารถไปได้ด้วยตัวเองนะ เธอคิดว่าฉันอ่อนแอหรือยังไง แล้วเราก็เดินเข้ามานะครับ เขาถามว่าเราเห็นอะไรไหมนะครับ ถ้าเราตอบข้อแรกจะบอกว่า อ่า เราเห็นว่า เรา เราคิดว่าสิ่งที่เพนนีทำมาถูกต้องแล้ว ก็จะบวก relationship ห้าสิบ point นะครับ แต่ถ้าเป็นที่สองเขาบอกว่า ก็คือเราบอกเพนนีว่า ควรจะปล่อยให้ลุงแกอยู่คนเดียวนะ แบบแกแบบ เออ ปล่อยเป็นมนุษย์ลุงเขาไปนะ เออ ก็จะ relationship ลดลง ห้าสิบ นะครับ สำหรับเพนนี เพนนีจะนอยไปเลยนะครับ ถ้าอันที่สามจะบอก เอ้ย ผม ผมมาซื้อน้ำปลาให้แม่ ผมไม่ได้มาทำอะไรแถวนี้ ก็จะแบบเสมอตัวนะครับ คือแบบ เฮ้ย เราไม่ยุ่งนะ แต่ถ้าเราตอบข้อแรกนี้ เพนนีจะแบบ happy กับเรามากขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วเพนนีก็บอก ขอบคุณนะคะ ฉันคิดว่าจอร์จก็คงไม่หัวเสียมากนะ ที่ฉันพยายามจะช่วยเขาเนี่ย ลุงเอ้ย ทำใจได้แล้วลุง ผมต้องเข้าข้างผู้หญิงอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ไม่ไม่ ฉันต้องขอโทษมากกว่า ฉันไม่ควรจะโมโหขนาดนั้นเลย มันถูกต้องแล้วล่ะที่หนูมาช่วยลุง ไม่เป็นไรคุณมุลเลอร์ หนูเข้าใจ เอ่อ ผมบอกผิดไปนะครับ ที่บอก relationship บวกนี่ไม่ใช่นะครับ ก็คือมันคือ friendship บวกนะครับ ไม่ใช่ relationship นะครับ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ คือคำถามนี้ไม่มีผลต่อ friendship นะครับ ไม่มีลบไม่มีบวก ก็คือแค่ให้เราแสดงความเห็นเฉยๆนะครับ ว่าเพนนีจะถามเราว่าแบบถ้าแก่ไปเราจะแตกต่างจากลุงเขาไหมนะ ก็ เราก็จะตอบข้อแรกเหมือนแบบเราแบบ ไม่เคยคิดแบบไม่เคยคิดแบบเผื่อไว้ว่าเออแก่เราจะเป็นยังไง แล้วก็ข้อสองจะเป็นแบบเออมันก็เป็นความแตกต่างกันของแต่ละชีวิตแบบคนเราก็ต่างกันไปอะไรเงี้ยแก่ไปก็ต่างกัน จะไปคิดอะไรมาก อันที่สาม เหมือนเราควรจะเคารพผู้ใหญ่ แล้วก็อันที่สี่จะเป็นแบบ ฉันคิดว่าคงจะตายห่าตอนแบบยังหนุ่มอะไรประมาณนี้เราก็จะตอบข้อสอง ใช่ฉันเห็นด้วยเราไม่ควรจะละเลยความเป็นจริง ใช่คนเราเกิดมาเดี๋ยวก็ต้องตาย แต่ว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันในเวณเวลานี้ตอนนี้ ดีมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ได้คุยกับคุณนะ แต่ว่าฉันต้องไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำอีเวนต์สองหัวใจของเพนนีนะครับ ถ้าเกิดมีการแปลผิดแปลพลาดแปลมั่วแปลซั่วอะไรไปก็ยกโทษให้ด้วยนะครับ ก็คือแบบ อาจจะไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าขนาดนั้นครับ ก็มั่วๆซุยๆไป แต่ก็น่าจะประมาณนั้นนะเนื้อหา ขอบคุณที่ติดตามรับชมกับ OldBear Channel นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ